สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮามา ทำบุญรวมญาติค่ะรวมญาติ อ่าพี่น้องเนาะค่ะ ตระกูล เพชรสังหาร ต้นตระกูลคือเพชรสังหารค่ะ เฮา มาร่วมกัน ค่ะ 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 ลูกหลาน มากันเต็ม ผู้นำของเฮาก็คือ ตาใจเนาะค่ะ ตาใจ เพชร สังหารตอนนี้เพิ่นก็ แปดสิบกว่าแล้ว ค่ะ นี่ คุณยาย สมจิต คุณยายตึง นี่ ติ๊ก คุย ข้างในเนาะค่ะ เป็น ข้างในก็เป็น ซุ้ม พี่ซุ้มน้องญาติญาติ ต้นตระกูล เพชรสังหารนะคะ ค่ะ อันพ่อ สงกรานต์ปีใดเฮาก็สิมา ทำพิธี จั่งซี้ ทุกปีค่ะ สิมาร่วมทำบุญ นำกันจั่งซี้ทุกปี ค่ะ นี่ก็ อาจารย์
สวัสดีค่ะ คุณต้อยนะคะ
<laughs> ค่ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ จะไปเอาไอ้นี่
มาร่วมทำบุญจั่งซี้ทุกปีค่ะ ค่ะ จ้ะ บัดนี้ ร่มรื่นค่ะร่มรื่น ค่ะ นี่นี่ อากาศเย็นสบายค่ะ ร่มรื่น นำเนาะค่ะ ค่ะ นี่ ไก่ก็มีค่ะ ไก่ก็มี ค่ะ อันนี้ ไก่แจ้ พี่ พี่ ไก่แจ้ไก่แจ้ เออ บ่เป็นหยังดอกเฮา เออ เดี๋ยวเฮาถ่าเอาใส่นั่นอีกก็ได้ เฮายังว่าขนมเฮา เออ นี่ ถ้วยเฮามีบ่ลูก เดี๋ยวเฮาเฮาถ้าแจกพี่แจกน้องเฮากิน พี่ค่ะโอ้ นี่นี่นี่ วัดหลวงเฮาเนาะค่ะ นี่ วัดหลวงวัดหลวง ค่ะ นี่ วัดหลวงของเฮา ค่ะ นี่ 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 อันนี้ ต้น อ่า ไอลิน ไอไอนี่คือต้นอะไรนะอะไร อะไรอินเดีย เออ เพื่อนบอกป้าตุ้ยแล้ว ป้าตุ้ยก็ลืมเป็นไม้มงคล ไอ ต้นยางบ่ ยางอินเดียต้นอีหยัง
ได้ได้ไปได้ปะ ได้ไปเนาะ ถึงไม่ได้ก็รับรับไปแทน ไปพุ่นเลยครับไปพุ่นเลย
อืม อืม นี่เตาก็มี ต้น ยาง ต้นยางอินเดียเด้ค่ะนี่ ต้นยางอินเดียต้นยางอินเดียค่ะ ป้าจำได้แล้ว คือสิถืออยู่ดอก เป็นต้นไม้มงคล ค่ะ เรียกทรัพย์ นั่นก็คือต้นสารพี นี่ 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 ต้นสารพี โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่งามค่ะ นี่